ครูอินทราพิสูจน์ความจริง ทำไมอย่างไร แตงโมนิดาเฮี้ยนเชิงวิทยาศาสตร์ ครูอินทราวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่กล่าววันนี้เป็นศาสตร์วิชาความรู้ด้านอภิปรัชญา เมตาฟิสิกส์ ว่าด้วยความแท้จริงของธรรมชาติและเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้น มีอยู่และดับไป ตัวเลขมุมขวาของข้อความหมายถึง ตัวเลขชี้ข้ออ้างอิงอยู่ท้ายบท ความเห็นเรื่องแตงโมนิดาหรือแตงโม ย่อ มอ ตกน้ำเสียชีวิต ในแม่น้ำเจ้าพระยา อาจเกิดจากอุบัติเหตุหรือการทำร้ายร่างกาย เป็นคดีความผิด อาญาแผ่นดิน หลักฐานใดที่ครูอินทรานำมาทั้งนามธรรมและรูปธรรม เป็นความสุจริตใจ เพื่อให้เกิดความชอบธรรม ทั้งมอและสังคม อาจนำสู่การพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ดังนี้ ภาพถ่ายของมอมีความสำคัญยิ่งต่อคดี ภาพใด ถ้าไม่มีมูลความจริง อาจนำความอยุติธรรมมาสู่มอและสังคม ครูอินทราอาจจำต้องแสดงภาพสเก็ตต่างๆ ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อส่งความเข้าใจไปถึงสื่อ และสังคมว่า ภาพจากลิงก์ของสื่อตามเอกสารอ้างอิง ท้ายบท อาจขาดความชอบธรรมกับมอและสังคม โดยมีหนึ่งภาพคู่ แสดงถึงมอมีความสุขกับเพื่อนคนหนึ่ง บนเรือ ใกล้กับสะพานพระรามแปด ก่อนมอตกน้ำคืนนั้น ครูอินทราให้ข้อสังเกตด้วยภาพสเก็ต มอกับเพื่อนหนึ่งคนบนเรือปริศนา ดูรูปหนึ่ง แสดงอยู่ในหน้าถัดไป ในคืนวันพฤหัส ภาพนี้ถ่ายเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบหกนาที ในวันเวลาเดียวกัน ที่มออยู่กับคณะปอบนเรือโคบอลต์ สองห้า เอส ซี ตามที่ตำรวจระบุ เรือปริศนานี้มีความแตกต่างกันมาก กับเรือโคบอลต์ สองห้า เอส ซี ของปอ ดูรูปสามและสี่ประกอบ รูปหนึ่งคนเห็นได้ทั้งประเทศเป็นภาพไม่มีมูลความจริง เมื่อเอารูปสองคนออกจากรูปหนึ่ง พบว่ารูปสองเป็นเรือปริศนา ไม่ใช่เรือโคบอลต์ สองห้า เอส ซี ที่คณะปอใช้ ทำไมต้องทำเช่นนี้ เรือปริศนามีรูปมอ เมื่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที เรือโคบอลต์ที่คณะมอนั่ง รูปสองและสามชี้ความต่างกันของเรือปริศนากับเรือโคบอลต์ สองห้า เอส ซี มอบนเรือปริศนาปรากฏพร้อมกับมอคนเดียวกันอยู่บนเรือโคบอลต์ สองห้า เอส ซี ไม่เป็นไปตามกฎธรรมชาติ แสดงว่าภาพถ่ายบนเรือปริศนาเป็นการแสดงหลักฐานไม่มีมูลความจริง แต่อาจทำให้คนอื่นเข้าใจได้ว่า มอมีความสุขจริง จนมออาจเผลอขาดความยับยั้งชั่งใจไปปัสสาวะตกน้ำท้ายเรืออันเป็นความประมาทของมอ การใช้หลักฐานไม่มีความจริง อาจนำความอยุติธรรมให้มอได้ใช่ไหม เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและให้ความเป็นธรรมกับมอและสังคม ครูอินทราขอความร่วมมือสื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โปรดชี้แจงข้อเท็จจริงของภาพถ่ายบนเรือปริศนาลำนี้ มีพิรุธให้สังคมเข้าใจได้ถูกต้องโดยทั่วกัน จะเป็นการทำบุญเกิดกุศล ประเด็นอื่นที่มีพิรุธอาจทำให้มอไม่ได้รับความเป็นธรรม เนื่องจากมอเสียชีวิตแล้ว จึงไม่มีโอกาสมาชี้แจงข้อเท็จจริง แต่อย่าประมาทสิ่งเหนือธรรมชาติซึ่งเป็นวิชาการทางวิทยาศาสตร์นำไปสู่ความจริงได้ คือทราบจากสื่อว่ามีหลายคนระบุว่ามอเฮียน ครูอินทราได้ชี้แจงเรื่องผอ.อ้อยกับมอจะใช้สอนคน ครูอินทราได้ให้มอมาช่วยเพื่อความชอบธรรม โดยมอสามารถไปหาใครๆได้ เจ้าที่ที่นั่นดูแลมอ และให้มอเข้าดลใจนักข่าวช่องดัง ชี้แนะความจริงเรื่องมอตกน้ำ หมอปลายพรายกระซิบ บง พี่แตงโมแรงมาก แต่ตัวปลายคือพยายามไม่ให้มอเข้าสิง เพราะพี่เขาอยากเข้ามาในตัว เพื่ออยากจะให้พูดสื่อสาร อะไรเกิดขึ้นกับมอ และถ้าใช้ Google หาคำว่า ครั้งแรกเปิดภาพสปีดโบ๊ทปอ ดูเรื่องครั้งแรกเปิดภาพสปีดโบ๊ทปอ ออกอูจนแตงโมตกน้ำ พิสูจน์ ให้สังเกตคำพูดของนักข่าวชายพอและหญิงฝอ โดยให้ข้ามภาพถ่ายปริศนาหลังสามทุ่มไป เนื่องจากได้ชี้แจงแล้วว่าไม่มีความจริง ขอสรุปข่าว เวลาวิดีโอที่ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ทับ เก้าจุดสองหนึ่ง พอพูด ล่าสุดวันนี้เรามีหลักฐานอีกตัวหนึ่ง เพื่อให้คุณผู้ชมดูว่าวินาทีที่น้องเองน่าจะตกน้ำด้วย พวกเขามีปฏิกิริยาขับเรือกันนานไหม เวลาวิดีโอที่ ศูนย์จุดสองแปด ถึง ศูนย์จุดสี่เจ็ด ทับ เก้าจุดสองหนึ่ง ฝอพูด กำลังจะไปที่สะพานพระรามแปด พอพูดยังไม่เกิดเรื่อง นี่คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง สำคัญที่จะดูไปพร้อมกัน เวลาวิดีโอที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ ทับ เก้าจุดสองหนึ่ง พอพูดนี่คือสามทุ่มห้าสิบหนึ่ง ใกล้แล้วนะฮะ จะเกิดเรื่องแล้วนะฮะ ช่วงสามทุ่มห้าสิบห้า ฝอพูด จะเข้าใกล้สะพานพระรามแปดแล้วค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเรือขับไม่เร็วแล้ว แต่เป็นการลอยลำวนอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา เวลาวิดีโอที่ สองจุดสามศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์หนึ่ง ทับ เก้า จุดสองหนึ่ง พอและฝอพูด ตอนสามทุ่มห้าสิบหกนาที พอพูดอ๋อ เขาหยุดเรือจริงฮะ นี่คือภาพก่อนเกิดอุบัติเหตุนะฮะ ผมขออภัย ผมไม่ได้ใช้อุบัติเหตุ ผมใช้คำผิด เพราะเขายังไม่ฟันธง ก่อนน้องจะจมน้ำ ตอนสามทุ่มห้าสิบแปด มันจะใกล้สะพานพระรามแปดมากที่สุด ไม่มีใครสะกดตามมา และก่อนจะเกิดเรื่อง กล้องตัวถัดมาจะเริ่มใกล้ๆเกิดเรื่องเข้ามาทุกขณะ สี่ทุ่มหนึ่งนาทีครับ เรือสปีดโบ๊ทกำลังล่องกลับเทเวศ ตามข่าวตำรวจบ่งว่ามอตกน้ำเมื่อ สี่ทุ่มสามสิบสี่นาที แล้วทำไมผู้ฟังอาจรู้สึกว่าพอพูดราวกับเรื่องน่าจะเกิดขึ้นที่สะพานพระรามแปดถึงสามครั้ง และมอตกน้ำถึงสองครั้ง ซึ่งเป็นเวลาที่เรือลอยลำอยู่ใกล้สะพานพระรามแปด ประมาณห้านาที ผู้ฟังอาจสงสัยไหมว่า ทำไมพอรู้ได้อย่างไร ถึงพูดชี้ว่ามอตกน้ำที่สะพานพระรามแปด ถ้าใครถามพอ พออาจงุนงงก็ได้ เพราะสิ่งนี้ผิดปกติ อาจเป็นการดลใจพอโดยมออย่างนั้นหรือไม่ หรือพออาจคาดการชี้แนะเอง ครูอินทราให้ข้อสังเกต มออาจจะตกน้ำบริเวณสะพานพระรามแปด โดยใช้การพิสูจน์จากภาพกราฟิก แบบเดียวกันกับที่ตำรวจใช้หาจำนวนคนบนเรือ ในลำดังกล่าว พบได้ว่าบริเวณสะพานพระรามแปด มีห้าคน ก่อนมาถึงที่นี่ดูช่วงท่าเรือเทเวศ มีหกคน ขากลับเรือผ่านสะพานสังฮี มีห้าคน เรือผ่านคลังสินค้าภูนพิพัฒน์ มีห้าคน ถ้าต้องการให้พิสูจน์ความจริง ครูอินทราจะมีเหตุผลขอลิขสิทธิ์ภาพวิดีโอว่า คนหายไปหนึ่งคนคือมอ คงตกน้ำอาจเป็นช่วงที่พอกล่าวว่าเขาหยุดเรือจริงฮะ อาจมีผู้สงสัยว่าครูอินทราติดต่อกับมอได้จริงหรือ ครูอินทราขอตอบอย่างนี้ หนึ่ง รูปถ่ายมอบนเรือปริศนา มีคนรู้เห็นเป็นล้าน แต่มีครูอินทราและอีกกี่คนรู้ว่าภาพนั้นไม่เป็นความจริง สอง ครูอินทรามีหลักฐานระบุให้สุนัขมาเกิดเป็นคน ซึ่งเป็นเรื่องไม่เคยมีหลักฐานเกิดขึ้นบนโลกมาก่อน สาม เรื่องมอนั้น ครูอินทราได้เล่าเรื่องนี้แก่ผู้รู้จักกับครูอินทรา ทราบว่าติดต่อกับมอเมื่อไร มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นและมีประจักษ์พยานหรือไม่ สี่ ครูอินทรามีหลักฐานมากเพียงพอที่จะพิสูจน์ตนเองเพื่อทุกคนมีสันติสุขพ้นจากกลียุค ความพินาศ และได้เรียนรู้ความจริงในศาสตร์ของอภิปรัชญาที่แท้จริง สรุป ครูอินทราขอให้พิจารณาความเห็นที่ชี้แจงเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ด้วยหลักฐาน มีประจักษ์พยานบุคคลและวัตถุเพื่อประโยชน์ทุกคน โดยเฉพาะเพื่อความเป็นธรรมแก่มอและสังคม ท้ายนี้ครูอินทราขออภัยยิ่งในสิ่งผิดพลาดใดๆ ที่อาจเกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจ แต่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพื่อช่วยทุกๆคนได้เข้าใจสิ่งดีงาม อันเป็นบุญมีกุศลกับทุกคน อ้างอิง